ปีที่แล้วอ่ะนะลาออกจากงานประจำมาที่แบบมันไม่ได้มีงานอะไรรองรับพิสูจน์แล้วก็ใช้ศักยภาพของตัวเองช่วงที่วิกฤตโควิดอ่ะเป็นอะไรที่แบบใช้ชีวิตกันแบบอย่างยากลำบากเนาะที่จะต้องผ่านมันไปให้ได้วิธีการที่เอิญทำในปีที่ผ่านมาเนี่ยแล้วมันสามารถที่จะทำให้เอิญเนี่ยดำเนินชีวิตต่อไปได้ซื้อรถนะคะเปิดบริษัทเป็นของตัวเองเอิญก็จะมาแชร์ไอเดีย สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่channel ของ EarnRLearn นะคะเย้ตื่นเต้นกับปีนี้มากๆนะคะปี สองพันยี่สิบสอง ว่าเฮ้ยเราจะสร้างเป้าหมายอะไรดีเกมอะไรดีที่แบบทำให้เราได้ไปแบบพิชิตมันต้องบอกทุกๆคนก่อนนะคะว่าเอิญไม่ใช่คนที่แบบประสบความสำเร็จอะไรที่จะมาแบบมาสอนทุกคนได้แต่เอิญเชื่อว่าวิธีการที่เอิญทำในปีที่ผ่านมาเนี่ยแล้วมันสามารถที่จะทำให้เอิญเนี่ยดำเนินชีวิตต่อไปได้วางแผนชีวิตอะไรยังไงสามารถเอามาปรับใช้ในชีวิตต่อๆไปได้รวมกระทั่งปีนี้ด้วยเราเป็นการแบบแบ่งปันกันเนอะแชร์ไอเดียกันถ้าใครมีวิธีที่ดีกว่าอะไรก็สามารถที่จะแชร์กลับมาให้เอิญได้นะคะแต่สำหรับวันนี้ที่เอิญทำนะคะทาดา มันก็คือสมุด planner นั่นเองนะคะชอบจดชอบการวางแผนชอบเขียนมากมีไอเดียในหัวนี่แบบออกมาอยู่ตลอดเวลาถ้าเราไม่ได้เอาออกมามันจะรู้สึกว่าโอ้โหสมองจะระเบิดต้องแบบหาสมุด จดในสิ่งที่แบบเราคิดแล้วก็แบบเอามาจัดลำดับขั้นตอนว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรก่อนหลังดีใช่ไหมสิ่งที่เอิญขาดไม่ได้เลยก็คือสมุดจด planner วางแผนนะคะซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอิญอะจดอะไรยังไงบ้างนะคะก็เริ่มจากหน้าแรกเลยนะคะ goal ที่เอิญตั้งนะคะมันจะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด ด้านนะคะด้านสุขภาพดูแลตัวเองเนาะเพราะว่าอายุก็ค่อนข้างเยอะแล้วเราปล่อยแก่ไปไม่ได้นะคะเราต้องเอามาสร้างเป้าหมายของตัวเองนะสุขภาพด้วยนะคะเรื่องของการนอนดื่มน้ำนะคะแล้วก็การออกกำลังกายเข้าฟิตเนสนะคะแล้วก็เป้าหมายของน้ำหนักเนี่ยลดเหลือเท่าไหร่เราอยากได้อะไรบ้างคือ list ออกมาให้หมดเลยเพราะว่าถ้าเราไม่ได้เขียนนะมันจะไม่ได้อยู่ในวงจรชีวิตของเราเลยเอิญจะต้องเขียนทุกอย่างที่เอิญอยากได้นะคะให้มันเห็นผ่านตาเราแล้วก็มันวนเวียนอยู่ในวงโคจรชีวิตของเราให้ได้มากที่สุดเราจะพิชิตมันได้ทุกคนอะด้านต่อไปด้านการพัฒนาตัวเองที่เอิญเขียนเนี่ยปีนี้จะเป็นปีที่แบบฝึก skill เรื่องภาษาเพราะว่าเอิญเรียนภาษาเกาหลีภาษาจีนภาษา อะไรอีกอะเออแค่นี้ดีกว่าแล้วก็อยากจะฝึกภาษาอังกฤษด้วยเพราะว่าเริ่มแบบเออได้มีการแบบดีลงานกับลูกค้าต่างชาติด้วยมันสามารถสื่อสารได้แต่ว่าเราปีนี้เราตั้งเป้าหมายว่าเราอยากจะทำให้มันดีขึ้นเขียนไปแล้วก็จะเป็นเรื่องทักษะต่างๆนะเพราะว่าเราทำงานกับติดต่อผู้คนการสื่อสารนะด้านธุรกิจอะไรแบบนี้ด้านจิตวิญญาณด้านเอิญนับถือศาสนาอิสลามนะคะการเอ่อละหมาดถือศีลอดอ่านคัมภีร์อัลกุรอานอยู่ในทางแบบของศาสนามากขึ้นด้านการงานก็อย่างตอนนี้ของเอิญอ่ะก็จะมี ทำธุรกิจเกี่ยวกับจัดหาพยาบาลเฝ้าไข้นะคะชื่อบริษัทว่า เอ็น เจ Nurse Service นะคะจะตั้งเป้าว่าเออปีนี้องค์กรเราต้องขยายประมาณเท่าไหร่นะคะผลลัพธ์เป็นเงินมูลค่าเท่าไหร่ทีมงานเป็นยังไงวางแผนการขยายงานการบริหารของเราเนี่ยมันจะเป็นไปในทิศทางไหนเขียนทุกอย่างให้มันแบบเป็นภาพนะทางด้านของแบรนด์ขนมผักกรอบนะคะตอนนี้ก็แบบขยายเดิมเป็น original ตอนนี้ก็มีรสชีสแล้วก็รส spicy นะคะแล้วก็จะมีเรื่องเอ่อป๊อปคอร์นคอนเฟลกเนาะปีที่แล้วเรามีจำหน่ายขายตามร้านแต่ว่าปีนี้แบบเราจะขยายอะไรเท่าไหร่ ยังไงเพิ่มสาขาเท่าไหร่บ้างอะไรอย่างนี้นะคะก็เป็นการแบบต่อยอดคือเราก็เขียนลงไปเป้าหมายด้านการงานเนี่ยเออใส่ YouTube ลงไปด้วยนะคะก็คือตั้งใจว่าเออเอามาใส่ในเป้าหมายเลยว่าแบบทำ YouTube มากขึ้นนะคะก็ฝากทุกๆคนนะคะเป็นกำลังใจให้เอิญด้วยนะคะเพราะว่าเออการทำ YouTube ก็เป็นเอออีกเป้าหมายหนึ่งที่เอิญแบบตั้งใจเลยนะคะทุกคนถ้ามีคอนเทนต์อะไรที่ทุกคนแบบอยากให้เอิญทำพยายามหาให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะมาแชร์สิ่งดีๆหรือว่าแชร์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์แชร์ไอเดียกันนะคะอยากให้แบบเราเดินไปด้วยกันนะคะเคียงข้างกันไปค่ะทุกคนอยากให้ทุกคนเป็นพลังกำลังใจให้เอิญด้วยตอนนี้ก็คือกำลังมองหา product อีกสักอย่างหนึ่งถ้ามันเป็นไปตาม plan ก็อาจจะมีในปีนี้นะคะนั่นครอบครัวก็คือจะบอกว่าตอนที่ลาออกจากงานประจำมาก็มีความสุขมากคือออกมาก็คือได้อยู่กับครอบครัวมากขึ้นได้ทานข้าวด้วยกันนะคะแต่ปีนี้อาจจะติดเรื่องของการไปเที่ยวอาจจะไม่ได้ไปเที่ยวกันบ่อยเพราะว่าโควิดด้วยอะไรด้วยที่บ้านก็จะแบบเออเป็นกังวลเรื่องนี้นะคะก็ไม่เป็นไรแล้วก็เราเน้นเอ่อทำกิจกรรมหรือว่าทานข้าวปลูกต้นไม้เลี้ยงสัตว์อะไรอย่างนี้ที่บ้านของเอิญก็จะเน้นเป็นประมาณนี้ก็เราก็มาตั้งในเป้าหมายเราด้วยว่าเออปีนี้หน้าตาแบบความสัมพันธ์ในครอบครัวเป็นยังไงอีกด้านนึงนะคะเป็นด้านของความสัมพันธ์ความสัมพันธ์อันนี้คือสามารถเอ่อรวมได้หมดเลยจะเป็นความสัมพันธ์แบบกับเพื่อนคนรอบข้างแฟนหรืออะไรก็ตามที่เอิญอะเขียนไว้ก็คือเหมือนกับเราอยากจะเป็นต้นกำเนิดของความรักของความสุขเป็นความโชคดีในวงโคจรเราหรือว่าคนที่ผ่านเข้ามามีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับเรา happy มีความสุขหรือว่าเราอะเป็นที่พึ่งพาหรือเป็นอะไรบางอย่างให้เขาได้เป็นพื้นที่พื้นที่หนึ่งที่เขาอยู่แล้วสบายใจอะไรแบบนี้เขียนออกมาได้เลยนะคะเขียนให้มันแบบเห็นเป็นภาพเลยอะค่ะว่าแบบเฮ้ยมันจะต้องหน้าตาเป็นแบบไหนอะไรเราก็จะเขียนลงมาเลยอย่างละเอียดในแต่ละด้านในแปดด้านเนี้ยแล้วก็จะมีด้านการเงินด้านการเงินมันก็จะสอดคล้องกับด้านการงานเชื่อมโยงกับด้านการเงินว่าเฮ้ยเป้าหมายอันเนี้ยที่เราจะทำอะโครงการนี้อะไรเงี้ยเออผลลัพธ์ที่มันออกมามันก็ต้องแบบเป็นเงินหรือว่าเป็นตัวเลขอะไรยังไงนะรายรับรายจ่ายนะคะมันจะต้องหน้าตาออกมาเป็นยังไงด้านการของต่อยอดการลงทุนเป็นการเอ่อเพิ่มมูลค่าของสินเอ่อทรัพย์สินสินทรัพย์ของเรานะคะเรื่องของการแบ่งปันก็คือเอิญว่าการแบ่งปันเนี่ยเราต้องเอามาเขียนลงในเป้าหมายเลยเพราะว่าชีวิตของเราอ่ะมันจะรับเอามาฝ่ายเดียวไม่ได้ค่ะทุกคนถ้าเราได้ได้ทุกอย่างมันเหมือนชีวิตเรา มันไม่มีค่าค่ะทุกคนมันจะขาดอะไรไปบางอย่างมันไม่เติมเต็มความสุขมันมันไม่ได้มีแค่ว่าเราได้เพราะฉะนั้นเนี่ยความสุขมันเกิดจากการแบ่งปันการให้ด้วยอย่างแบบวันนี้ที่เอิญมาทำคลิปอะเอิญก็เหมือนมีความตั้งใจแชร์ไอเดียอะไรที่เป็นประโยชน์เอิญเชื่อว่าถึงแม้ว่าเอิญไม่ได้เป็นคนที่สำเร็จอะไรมากมายแต่เอิญคิดว่าคลิปนี้มันจะเป็นไอเดียที่ดีแล้วก็เป็นประโยชน์นะคะในการที่จะแบบส่งต่อไปให้ทุกคนไม่มากก็น้อยอะทุกคนต้องสามารถที่จะเอามันไปปรับใช้ไม่ต้องเอาไปทั้งหมดก็ได้ดึงไปบางส่วนเออะไรที่มันหยิบเอาไปใช้แล้วมันมีประโยชน์ต่อคนเป็นความสำเร็จในใจเป็นความภูมิใจของเอิญแล้วที่แบบทุกคนสามารถเอามันไปใช้เป็นประโยชน์ได้นะคะเราจะสามารถที่แบบช่วยทุกคนอะได้ ทุกครั้งเมื่อมีโอกาสต้องพยายามที่แบบว่าเอาตัวเองอะไปช่วยเหลือทุกคนให้ได้มากที่สุดนะคะหน้าต่อไปก็จะเป็นก็จะเป็นไอ้อันนี้นะคะคือ hundred Dreams เนี่ยจะบอกว่าคือเขียนร้อยความฝันอยากได้มาน่ะเออมันเป็นความฝันว่าเอ้ยเราอยากทำอันนี้นะมันอาจจะไม่ใช่เป้าหมายในปีนี้มันอาจจะแบบเป็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตใน สี่ถึงห้า ปีทุกคนกลับไปอ่านในสิ่งที่ทุกคนอ่ะเคยเขียนเอาไว้แล้วมันจะเกิดขึ้นจริงแล้วมันจะได้เออมันอาจจะไม่เกิดขึ้นในปีนี้แต่มันจะเกิดขึ้นแน่นอนในหลายๆปีข้างหน้าเอิญไม่รู้ว่ากี่ปีแต่ว่าเอิญอยากให้ทุกคนอ่ะเขียนเขียนเอาไว้ว่าแบบเฮ้ยเราอยากได้อะไรค่อยทยอยเขียนอ่ะนึกนึกอะไรได้อยากได้อะไรก็มาทยอยทยอยเขียนเอาไว้นะคะอันต่อไปที่เอิญจะทำก็คือมันจะเป็น overall นะคะ คิว หนึ่งก็คือเดือนมกราถึงเดือนมีนาใช่ไหมแล้วก็เมษาถึงมิถุนากรกฎาถึง กันยาแล้วก็ตุลาถึงพฤศจิกาหนึ่ง สอง สาม สี่ สามเดือนแรกที่สอง สามเดือนที่สาม สามเดือนที่สี่เนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไงเหมือนแบ่งช่องไปเลยว่ามกรากุมภามีนาเมษาคือนอกจากเราจะเห็นภาพรวมในแต่ละด้านแล้วว่าชีวิตเราจะเป็นยังไงในแต่ละเดือนเราก็จะต้องเอาไอ้แปดด้านนั้นอะมาเขียนลงในแต่ละเดือนว่าเดือนนี้หน้าตามันเป็นยังไงเดือนที่สองมันขยับเป็นหน้าตายังไงแล้วเดือนสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดจนสิ้นปีอะเลื่อนลำดับใกล้ในสิ่งที่แบบเราวางไว้มากขึ้นเรื่อยๆนะคะเอามาเทียบเรียงกันเลยนะคะหน้าต่อไปอันนี้ก็จะเป็นปฏิทิน มันก็ไม่ได้มีอะไรมากก็คือ เขียนหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดมกราเหมือนโน้ตเล็กๆลงในช่องอะค่ะว่าเอ้ยเราทำอะไรบ้างในวันนั้นเราก็จะมาเขียนอันนี้กันทุกคน weekly plan นะคะหนึ่งเดือนอะในแต่ละ week อะเราจะทำยังไงบ้างให้ทั้งแปดด้านอะมันมีผลลัพธ์หน้าตาเป็นแบบที่เราวางไว้ week ที่หนึ่ง สอง สาม สี่เราจะทำอะไรบ้างนะคะเป็น budget plan ของเอิญอันนี้ก็จะเป็นแบบรายรับรายจ่ายค่ะว่าเฮ้ยเดือนนี้เราแบบมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างแล้วก็มีรายรับเท่าไหร่บ้างจะมีเงินเหลือเก็บเท่าไหร่บ้างอะไรอย่างนี้นะคะเขียนใน budget plan ของ January ไปเลยนะคะทำ weekly plan ไปแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมี daily plan นะคะทุกคน daily plan วันที่หนึ่ง สอง สาม สี่เขียนไล่ลงมาจนครบสามสิบเอ็ดวันเพื่อจะได้รู้ว่าแต่ละวันเราทำอะไรบ้างแต่ละอาทิตย์อะเราก็จะมี summary อาทิตย์นี้มันเป็นไปตามเป้าหมายไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่ามีอะไรที่มันจะต้องทำต่อในอาทิตย์หน้าอะไรเงี้ยแต่เอิญก็จะพยายามที่ทำให้มันเสร็จไปแบบเป็นสัปดาห์ น้อยที่สุดอะที่มันจะต้องแบบเอาไปกองต่ออาทิตย์หน้าเพราะของอาทิตย์หน้ามันก็จะต้องมี plan เป้าหมายของแต่ละอาทิตย์อยู่แล้วเราไม่อยากที่จะแบบผัดงานเอามากองแบบอีกอาทิตย์ถัดไปมันก็พยายามที่จะทำให้มันเสร็จเป็นอาทิตย์อาทิตย์ไปอันนี้ของเอิญเป็น budget plan นะคะเราจะเห็นเลยว่ารายจ่ายของเราปีนี้ต้องจ่ายอะไรบ้างรายรับของเรามันจะมาจากอะไรบ้างคือการทำแบบนี้มันทำให้เรารู้ว่าเราจะต้องหาเงินในปีนี้เท่าไหร่และเรารู้ล่วงหน้าเลยว่าปีนี้เราต้องใช้เงินเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะรู้ล่วงหน้าเลยว่าแบบเราจะมีเงินเก็บในปีนี้เท่าไหร่เออเราไม่ต้องกังวลไปว่าแบบเฮ้ยเราจะมีเงินพอใช้หรือเปล่าเฮ้ยหรืออะไรยังไงแล้วที่เรากำลังจะจ่ายไปในแต่ละวันของที่เราใช้มันฟุ่มเฟือยไหมมันอยู่ใน plan ไหมอย่างของเอิญอ่ะก็จะแบ่งเป็นแบบเครื่องใช้ในบ้านของส่วนตัวก็จะเป็นเสื้อผ้าเครื่องกายเครื่องแต่งกายเครื่องประดับอะไรต่างๆที่เราอยากได้ด้านอาหารการเดินทางนะนะค่าน้ำมันรถค่าค่ารถค่าซ่อมอ่าค่าความเสื่อมค่าอะไรเงี้ยค่าซ่อมบำรุงเนาะ ค่าล้างรถประกันภาษีคือแบบเราเขียนลงมาให้หมดเลยค่ะว่าปีนี้ก็คือเราต้องจ่ายอะไรบ้างค่าอาหารเรากินเดือนละเท่าไหร่นะคะของใช้ส่วนตัวเสื้อผ้าเครื่องสำอางอะไรต่างๆของจุกจิกจิปาถะของใช้ในบ้านเราอยากไปเที่ยวที่ไหนเดือนละกี่ครั้งปีละกี่ครั้งแต่ละครั้งใช้แบบ budget เท่าไหร่อะไรช้อปปิ้งของแบบเออที่อยากได้อะไรเงี้ยเราคิดว่าปีนึงเราจะอยากได้ของเนี่ยสักเท่าไหร่วางงบไว้ให้มันเลยถ้าแบบมันนอกเหนือจากนี้คือมันก็ไม่ได้ทุกคนด้านประกันสุขภาพนะคะให้ครอบครัวเท่าไหร่ศึกษาด้านอะไรบ้างในการพัฒนาตัวเองใช้เงินเท่าไหร่ลงคอร์สเรียนอะไรลงลงทุนระวังไว้เท่าไหร่ที่จะลงทุนเนาะเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าเราจะมีเงินเก็บเท่าไหร่ในปีนี้วางแผนไว้คร่าวๆได้เลยนะคะ Pop up Pop up เป็นอะไรที่บอกเนาะเราเป็นคนที่มีอะไรในหัวเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะแบบ เฮ้ยคิดออกอีกแล้วว่าฉันอยากจะทำอันนี้เฮ้ยอะไรเงี้ยมันจะต่างกับ hundred Dreams นะคะ hundred Dreams มันเหมือนแบบแผนในอนาคตแต่ว่า Pop up มันจะเป็นแนวว่าเกิดขึ้นได้เร็วมากกว่า hundred Dreams แต่ก็ไม่ได้แปลว่า hundred Dreams จะไม่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้เออทุกทุกคน get ปะแต่ hundred Dreams มันแบบเหมือนเป็น project plan ที่เราไม่ได้ plan ไว้ในปีนี้อะค่ะมันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอะไรอย่างนี้แต่ว่า Pop up มันจะเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยเรื่องนี้เราแบบ กำลังทำอยู่แล้วเราก็คิดได้ว่าเดี๋ยวเราจะต่อยอดอันนี้เออมันก็เหมือนแบบเดี๋ยวจะถูกหยิบเอามาใช้ในเร็วๆนี้ถ้าคิดขึ้นได้อะไรเงี้ยเออก็จะแบบเหมือนจดเอาไว้นะคะ ก็คือในปีนี้ก็จะเป็นปีที่แบบเอิญอะวางแผนเรื่องภาษาไปด้วย มองว่าที่อะไรที่มันฝึกภาษาได้เพราะฉะนั้นเอิญตั้งเป้าหมายว่าปีนี้คือจะดูหนังดูหนังเกาหลีดูหนังแบบภาษาอังกฤษหรือภาษาจีนอะไรก็ได้ที่มันแบบว่าให้เราฟังได้บ้างที่สุด เอิญก็เลยเหมือนแบบมี movie list ทุกคน เขียนเอาไว้แบบเยอะมากทุกคนนะคะ หนังเกาหลีดูเรื่องอะไรภาษาอังกฤษนะคะ เราดูเรื่องอะไร list ในปีนี้เราจะต้องดูให้จบดูเสร็จแล้วก็มาติ๊ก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 อันนี้ก็จะเป็น schedule นะคะ schedule นะคะ เขียนไว้เลยว่าแบบ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ มันจะเป็นตารางเวลาทุกคนตรงนี้มีตั้งแต่แบบตีห้าจนถึงสี่ทุ่มเลย แล้วพอหลังสี่ทุ่มจนถึงตีห้าอีกทีนึงเนี่ย ก็จะเป็นเหมือนแบบเวลานอนแล้ว เราจะขีดเส้นตายของการแบบเสร็จสิ้นทุกอย่าง อันนี้จะเป็นแบบตตารางเวลาเลยว่าแบบตีห้าถึงหกโมงอาบน้ำแต่งตัวหรือว่าเอ่อไปออกกำลังกายหรือ เจ็ดโมงถึงแปดโมงนี่ต้องแต่งตัวเดินทางเอ่อกินข้าวตอนเช้าเดินทางไปทำงานหรืออะไรต่างๆ หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่แบบก็ต้องทำตามแบบเวลาที่เรากำหนดว่าเออแต่ละอย่างมันจะต้องแบบจบสิ้นเวลาไหนเริ่มเวลาไหนนะคะ เอิญมีอันนึงที่เอิญจะทำมันจะเป็นเหมือนแบบว่า checklist ทุกคนในแต่ละสัปดาห์เนี่ย อันนี้เอิญทำตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ คือปีใหม่ของเอิญอะปีใหม่ สองพันยี่สิบสอง เนี่ยของเอิญอะมันเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกาแล้วทุกคน คือเอิญอะเอาสมุดซื้อสมุดมาแบบนั่งเขียนแล้วว่าแบบเฮ้ยปีหน้าเราจะแบบมีเป้าหมายวางแผนอะไรยังไงบ้าง ในสัปดาห์นี้คือเราจะทำอะไรบ้างนะคะทำกี่ครั้งทำวันไหนบ้าง เสร็จแล้วถ้าเราทำอ่ะแล้วก็มันระบายสีลงไปในช่องนะคะ แต่เราไม่ได้ทำเราก็กากบาทเอาไว้นะคะ เนี่ยเอิญก็จะทำแบบเนี้ย ทุกอาทิตย์เลย ทำทุกอาทิตย์เสร็จแล้วก็จะระบายสีอันนี้สีชมพูสีม่วงนะคะ ของสัปดาห์นี้ก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้ทุกคนที่เขียนไว้อะเอิญจะแบบวางไว้แบบเวอร์ๆหน่อยให้มันแบบเกินมาตรฐานตัวเองนิดนึง challenge ตัวเองนิดนึงว่าแบบเฮ้ยเราจะต้องทำแบบให้ได้มากกว่าว่าอะไร limit ของตัวเองอะคือจะต้องแบบถ้าเราทำมันง่ายเกินไปแล้วรู้สึกว่าเราไม่ได้ ไม่ได้ฝึกฝนตัวเองที่เกินขีดข้อจำกัดความสามารถของเราต้องทำแบบให้มันแบบ ยากขึ้นไปนิดนึงคือแบบว่าเฮ้ยทำเหมือนแบบให้มันแบบหลายๆช่องเลยถ้าแบบทำได้เออตามนั้นถือว่าแบบเฮ้ยเราเก่งมากแล้วถ้ามันไม่ได้อะไม่ได้แปลว่าเฮ้ยเราทำได้ไม่ดีแต่ว่าเราก็ไปเพิ่ม skill อันอื่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นแบบเกมสนุกๆนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็มันจะทำให้เราเหมือนแบบเฮ้ยใช้ชีวิตทุกวันเหมือนเรามีเป้าหมายไม่ได้แบบโหแบบล่องลอยไปแต่ละวันนะคะทุกคนก็ลองดูลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะแบบทุกคนจะแบบได้ไอเดียไปเนอะแล้วก็เหมือนใช้ชีวิตแบบสนุกมากขึ้นนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนนะคะทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็คลิปหน้าเอิญจะมีอะไรมาฝากก็รอติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย